สวัสดีครับ พบกันกับช่อง Ton Stock นะครับ มีคำถามจากสมาชิก วี ไอ พี ของเรานะครับ สมาชิกจ่ายรายเดือนนะครับ ถามถึงเข้ามา PRM เมื่อเจอสมาชิก วี ไอ พี แล้วก็ต้องจัดคลิปก่อนเลยนะครับ มาดูหุ้น PRM PRM คือบริษัท Prima Marine จำกัด ราคาล่าสุด นะครับ วันนี้วันที่ เก้า นี่คือข้อมูลล่าสุดวันที่ แปด เจ็ดบาท เจ็ดสิบ ตังค์นะครับ ติดลบนิดนึงนะครับ ทีนี้เราทำความรู้จักกับหุ้นตัวนี้เริ่มจากนะครับดูผลประกอบการ ตอนนี้ไตรมาสที่หนึ่งยังไม่ประกาศนะครับ ล่าสุดก็ประกาศออกมาเป็นงบปีนะครับ เดี๋ยวรอลุ้นนะครับไตรมาสที่หนึ่งที่ประกาศออกมา ซึ่งเท่าที่ผมติดตามนะ มันก็มีตัวที่ผิดหวังนะครับ หลายๆตัวนะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องตามงบดีๆ ถ้ามันขาดทุนหรือมันแย่ลงนะครับ เราก็หยุดการซื้อนะครับ ผมตัวไหนที่งบแย่งบขาดทุนเนี่ยผมก็จะหยุดการซื้อนะครับ ถ้าเรามีกำไรอยู่เราก็ขายออกมาเลยนะครับ ไม่ไม่คิดมาก แต่ถ้าเรา ติดดอยหรือเราแดงอยู่ เราก็ไม่ซื้อเพิ่มไม่ถัวเฉลี่ยนะครับ ก็ต้องรอดูให้วอลลุ่มมันแห้ง ให้มันขายให้มันลงให้สุดๆ หรือดูไตรมาสที่สองประกอบอีกทีหนึ่ง ถ้าเจองบขาดทุนแล้วเรามีกำไรอยู่หุ้นเรามีกำไรอยู่เรารีบออกนะครับ ขายได้ขายออกมาก่อน นะครับ ค่อยว่ากันใหม่แต่ถ้าเราขายไม่ได้เราติดดอยอยู่นะครับ เป็นผมผมก็จะยังไม่ซื้อเพิ่มนะครับ ก็จะรอจนจนมันนิ่ง จนมันไตรมาสที่สองออกมาดูนะครับ ไตรมาสถัดไปนะครับ ว่าถ้ามันมีกำไรกลับเข้ามาเนี่ย เราก็อาจจะซื้อเพิ่มซื้อเฉลี่ย ทีนี้หุ้นตัวนี้นะครับ PRM ตอนนี้ราคาดีขึ้นนะ นะครับกำไรเพิ่มขึ้นกำไรต่อหุ้นเพิ่มขึ้น ถ้าเราคิดที่ พี อี สิบ เท่านะครับ ตั้งต้นก่อนเลยก็คือได้พื้นฐานที่ หก บาท นะครับ เพราะฉะนั้นเราคิดในใจแล้ว ตอนนี้หุ้น PRM ราคาเริ่มต้นพื้นฐานอยู่ที่ หกบาท สิบ ตังค์ เดี๋ยวเราก็ไปเพิ่มไปลดในสมองเราเวลาเราเจอข่าวดี เจอข่าวร้าย เจอเรื่องดีเรื่องเรื่องแย่เนี่ยนะครับ เราก็ค่อยเพิ่มค่อยๆลดปรับไปปรับมานะ จนสุดท้ายพอเราดูครบทุกมิตินะครับ เราค่อยเคาะนะครับ ว่าพื้นฐานควรจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ซึ่งแต่ละคนก็ จะให้ไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับ ตามหลักการ ว่าเราจะยอมรับ พี อี ได้กี่เท่าอย่างเนี้ยนะครับ ผมตั้งต้นที่ สิบ เพราะฉะนั้นหกบาท สิบ ตังค์ ครับ ทีนี้พอเราดูสถิติ เราพบว่า พี อี ตอนนี้ สิบสอง เท่านะครับ ปันผลอาจจะน้อยไปสักหน่อย สามเปอร์เซ็นต์ Price per book ก็ ถ้าใกล้หนึ่งยิ่งดีนะครับ Market Cap เฉียด สองหมื่น ล้านนะ ขนส่งและโลจิสติกนะครับ ทีนี้เราก็ดูธุรกิจเขาทำอะไร ถ้าเราดู ratio ต่างก็ถือว่า ราคานี้ก็ไม่ไม่ถูกนะ มันค่อนข้างที่จะ Price per book ก็ สูงอยู่ ปันผลก็ น้อยไปสักหน่อยนะครับ ให้ดีสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สี่เปอร์เซ็นต์ ขึ้นน่าจะดีนะครับ ทีนี้ ธุรกิจเขานะครับ จากเว็บไซต์เนี่ยเป็นกลุ่มเดินเรือนะครับมีเรือมีทะเลมีน้ำเราก็เดาได้นะครับหรือไม่เราก็ไปดูข้อมูลสารสนเทศตรงนี้นะครับ ดูประกอบธุรกิจขนส่ง จัดเก็บน้ำมันดิบ ผลิตภัณฑ์น้ำมันสำเร็จรูปนะครับปิโตรเคมีเหลว ทางเรือนะดำเนินธุรกิจทางเรือ นะครับขนส่งปิโตรเลียมกลางทะเลและการบริหารจัดการเรือนะครับมีสี่ประเภท ขนส่งน้ำมัน แล้วก็ปิโตรเคมีเหลวธุรกิจเรือขนส่งจัดเก็บน้ำมันนะครับสามธุรกิจเรือขนส่ง สนับสนุนสำรวจและผลิตปิโตรเลียมกลางทะเลนะครับ สี่ธุรกิจบริหารจัดการเรือ พูดง่ายคือ เกี่ยวกับการเดินเรือทั้งหมดทีนี้สิ่งที่ น่ากังวลก็คือ Free Float นะครับ Free Float จากปีก่อน หกสิบสาม เนี่ย ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ รายย่อยถืออยู่ตอนนี้รายย่อยถืออยู่เกือบครึ่งนะครับ แสดงว่าเจ้าใหญ่ขายออกมานะครับ ทำให้รายย่อยถือเยอะขึ้นอันนี้ก็คือเป็นจุดหนึ่งที่ดูไม่ดีนะครับ อาจจะติดลบ นะครับพื้นฐานอาจจะติดลบเรื่องของ Free Float นะครับมาดู ไอ พี โอ แปดบาทนะครับราคาพาหนึ่งบาท ตอนนี้ราคาเจ็ดบาทก็ถือว่าต่ำกว่า ไอ พี โอ เข้าตลาดเมื่อปีหกสิบ นี่คือข้อมูลที่เราพอพอจะดูนะครับพอจะวิเคราะห์ได้ บริษัทที่ดีนะครับ คณะกรรมการผู้บริหารต่างๆเนี่ยควรจะถือหุ้นด้วยนะครับเพราะเขาจะได้ทำทุกอย่างเพื่อจะได้ มีกำไรนะครับหุ้นดูดีนะครับ แต่ตอนนี้ก็ไม่เห็นชื่อติดนะครับถือหุ้นใหญ่เลย ข้ามไปตรงนี้นะครับต่อไปเราก็ไปดูรายได้นะครับ ดูงบละเอียดมากขึ้นนะครับหนี้สินระยะสั้นเขาไม่มีนะครับก็ดูดีแล้วก็สภาพคล่องสินทรัพย์หมุนเวียน สองพันเจ็ด เทียบหนี้สินหมุนเวียน นะครับสภาพคล่องเขาก็โอเค กำไรสะสม ก็โอเคนะครับเติบโตเพิ่มขึ้น รายได้ถือว่าเพิ่มขึ้นนะครับ รายได้อื่น ทรงๆต้นทุน นะครับลดลง รวมๆแล้วก็ทำให้กำไรดีขึ้นนะครับรายได้เพิ่มต้นทุนลดจากนั้นเราก็ไปดูงบที่มันประกอบกันย้อนหลังนะครับปีหกสิบภาพรวม นะครับสามพันสามบรรทัดแรกเนี่ยงบดุลนะครับ ก็หนี้สินค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้ก็ต้องระวังนะหนี้สินเพิ่มขึ้น บรรทัดที่สามทุนเพิ่มขึ้นก็โอเคนะครับเพราะงบก็ยังคงพอโอเคอยู่นะครับ หนี้สินกับทุนรวมแล้วก็ทรัพย์สินก็ หนึ่งหมื่นสามพัน เมื่อกี้ market cap สองหมื่น อ่ะถือว่าแพงนะครับราคานี้ก็ถือว่าขึ้นมาพอสมควรเพราะฉะนั้นราคานี้ก็ถือว่าไม่ถูกนะครับเอาเป็นว่างั้นนะไม่ถูกแล้วก็ดูกำไรต่อหุ้นย้อนหลังนะครับพื้นฐานอยู่แถวสามบาทสี่บาทและปีนี้ทำได้ดีหกบาท กำไรสุทธิต่างๆเขาทำได้ดีนะครับเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเป็นหุ้นที่ดีหุ้นที่ดีตัวหนึ่งงบดีแต่ถ้าเราได้ทุนที่ต่ำแต่แถวสามบาทสี่บาท ก็จะยิ่งดีถือยาวได้เลยนะครับ แล้วอนาคตเนี่ยเราก็ไม่แน่ว่ากำไรมันจะสม่ำเสมอหรือเปล่านะครับคือถ้าเราดูจากอดีตเนี่ยก็ อยู่แถวสามบาทสี่บาทนะครับพื้นฐานปีนี้อาจจะขึ้นมาหกบาท นะครับหกบาท เพราะฉะนั้น ปีหน้ามันจะเติบโตยั่งยืนหรือเปล่านะครับ ส่วนมูลค่าทางบัญชีก็คือสามบาท นะครับเพราะฉะนั้นราคานี้ผมว่ามันก็ค่อนข้างสูงอยู่พอสมควร นะครับ ถ้าจะให้ดีก็นั่นแหละครับ สามสี่ บาท จากนั้นเราก็ดูเรื่องของกราฟเทคนิคครับ กราฟเทคนิคเองก็โอ้โหขึ้นไปสิบสี่บาทนะครับแล้วก็ลงมาเรื่อยๆนะครับ ราคาแถวนี้เองก็ถือว่าไซด์เวย์นะนะครับ แนวต้านอยู่ที่เก้าบาทนะครับเป็นแนวต้าน ก็แนวรับก็อยู่แถวๆสี่บาทห้าบาทตรงนี้นะครับ indicator เองก็ดูท่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับทำท่าจะตัดลง นะครับ อันนี้ก็ ถือว่า ลดลงดันลงมาก็ถือว่าเป็นเทรนขาลงนะเอาว่างั้นนะครับเป็นเทรนขาลง นะครับอยู่ในเส้นค่าเฉลี่ยสีแดงตรงนี้นะครับกราฟเดือน เพราะฉะนั้นผมมองว่ามันก็มีโอกาสที่จะลงนะครับ มีโอกาสที่จะลง จากกราฟเทคนิคนะครับแล้วก็พื้นฐานผมให้ที่หกบาท นะครับล่าสุดนะ เพราะฉะนั้นถ้าผมอยากซื้อผมก็จะรอแต่แต่หกบาท นะครับ หรือถ้าเราพอใจปันผลแล้วก็สะสมได้ก็ไม่ว่ากันนะครับก็แล้วแต่นะครับ แต่ถ้าเรามองว่าปันผลโอเคแล้วเราก็อาจจะซื้อแต่ว่าเราอย่าเพิ่งจัดเต็มนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าพื้นฐานเองที่แน่นๆมันอยู่แถวๆสี่บาทนะครับ สี่บาทหรือสามบาทด้วยซ้ำหรือสองบาทนะครับ อยู่แถวๆสามบาทสี่บาทตรงนั้นค่อนข้างแน่นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราลงมาได้ทุนต่ำก็โอเคหุ้นตัวนี้ก็ ถ้าเราดูแล้วก็โอเคนะครับ กำไรสุทธิเขาทำได้ดี นะครับแต่ราคาแถวนี้ก็ อาจจะ เสี่ยงหน่อยแล้วกันนะครับ โอเคครับนี่ก็คือหุ้น PRM ขอทุกท่านใช้วิจารณญาณนะครับถ้าเราดูจากงบจากกราฟแล้วก็ ยังยังเสี่ยงที่จะลงต่อแล้วก็ ทุนแถวนี้ค่อนข้างยังสูงอยู่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าแนวรับก็หกบาทลงมาครับจุดพื้นฐานที่หกบาทเพราะฉะนั้น ไปไปสะสมจุดนี้ดีกว่าหกบาทลงมานะครับ แล้วอย่างน้อยโลนะครับที่มันทำไว้ก็คือสี่บาท ครับมันก็จะเป็นแนวรับที่ค่อนข้างแข็งแกร่ง นะครับ สี่ห้า บาทตรงนี้ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ